ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้า Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่สามร้อยแปดสิบแปด โลกใบใหม่ เฉิงจือเฉิงพ่นลมหายใจแล้วกล่าว นายอย่าถ่วงเวลาเลย เมื่อเร็วๆนี้ฉันรู้สึกว่าฉันมีความก้าวหน้าอย่างมาก และฉันแค่อยากจะแสดงมันออกมา ดังนั้นกูลี่จึงหัวเราะและกล่าวว่า ฉันก็เช่นกันตอนนี้ฉันค่อยๆค้นพบความรู้สึกของฉัน ฉันคิดว่าทิศทางการพัฒนาในอนาคตของฉันคือ การเป็นต้นแบบการจัดการของเวลา และเข้าใจความหมายของเวลาอย่างแท้จริง ถังซานพยักหน้ากล่าวว่า ข้าจะสร้างอาวุธลับให้กับพวกเจ้าและยังมีแผ่นจานค่ายกลใหม่อีกด้วย อีกสองวันข้างหน้าเราจะไม่ไปปีนเขาอีก ทุกคนต้องฝึกฝนและเข้าใจวิธีการใช้อาวุธใหม่เหล่านี้ เมื่อได้ยินว่ามีอาวุธใหม่ ดวงตาของวูปิงจี้และคนอื่นๆก็เปล่งประกายออกมา สิ่งของที่ถังซานผลิตจะต้องเป็นของชั้นดีอย่างแน่นอน สองวันผ่านไปในพริบตา และในวันที่พวกเขาจะเข้าสู่สวนนรก เช้าตรู่ ถังซานและห้าคนก็ออกจากห้องโรงแรม แล้วเดินขึ้นมาถึงร้านหลิงซี สวีจือหรานแน่นอนว่ารอพวกเขาอยู่ที่นั่นแล้ว เขามอบแหวนมิติวงหนึ่งให้ถังซาน กำชับเสียงเบาสองสามประโยค แล้วส่งพวกเขาขึ้นรถม้าของร้านหลิงซี ภายในรถม้ากว้างขวางมากหน้าต่างถูกปิดผนึก นี่เป็นกฎและไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าทางเข้าของสวนนรกอยู่ที่ไหน ผู้ร่วมรบแบบทีมในสวนนรกจะรวมตัวกันในที่เดียว จากนั้นรถม้าที่ปิดล้อมนี้จะถูกแยกจากกัน โดยที่ศาลบรรพบุรุษจะเป็นฝ่ายที่ไปส่งพวกเขาขึ้นไปที่ทางเข้าสวนนรก ภายในรถม้ามีเสื้อผ้าห้าชุดวางเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ พวกมันล้วนถูกกำหนดไว้ตามรูปร่างของพวกเขา เสื้อผ้าทั้งหมดเป็นสีดำและมีหมวกคลุมศีรษะเผยให้เห็นเพียงดวงตา ปากและจมูก ใส่ชุดแบบนี้แล้วใส่หมวกคลุมศีรษะ นอกจากรูปร่างแล้วเรื่องอื่นก็แยกไม่ออกเลย นี่เป็นเพราะก่อนที่ผู้เล่นทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขัน จะเข้าร่วมการต่อสู้แบบทีมในสวนนรก จะไม่สามารถมองเห็นสถานการณ์ของฝ่ายตรงข้าม เพื่อเพิ่มความลึกลับ ถังซานพยักหน้าให้เหล่าสหายทั้งห้าคน และเปลี่ยนเป็นชุดดำที่เข้าร่วมการแข่งขันอย่างรวดเร็ว เห็นอีกฝ่ายสวมหมวกกันนวมจนแยกไม่ออก มุมปากของถังซานยกขึ้นเป็นรอยยิ้ม สำหรับเขาแล้ว การต่อสู้แบบทีมต่อจากนี้ยิ่งลึกลับยิ่งดี รถม้าแล่นมาเป็นเวลานานและหยุดอยู่สองครั้ง แต่ไม่มีเสียงใดๆดังมาจากด้านนอก ภายในรถม้ามีเพียงผลึกสี่ก้อนที่ฝังอยู่ตรงมุมด้านบนที่เปล่งแสงจางๆออกมา ไม่มืดเกินไป ทั้งห้าคนหลับตาพักผ่อนเพื่อรักษาสภาพที่ดีที่สุด หลังจากนั่งรถไปประมาณหนึ่งชั่วยาม ถังซานก็ลืมตาขึ้นมาอย่างกระทันหัน เพราะเขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าด้านนอกรถปรากฏพลังจิตมหาศาล อีกทั้งพลังจิตก็ปกคลุมพวกเขาไว้ กล่าวได้ว่าจากช่วงเวลานี้เป็นต้นไป พวกเขาจะไม่สามารถใช้พลังจิตสัมผัสถึงสถานการณ์ภายนอกได้เลย ถังซานหลับตาลงอีกครั้ง ผ่านไปอีกครึ่งชั่วยาม ในที่สุดรถม้าก็หยุดลง วิธีการแยกทั้งหมดดูเหมือนจะหายไปในขณะนี้ และเสียงอึกทึกดังมาจากด้านนอก ทุกคนลงจากรถม้า ถังซานพยักหน้าให้เหล่าสหาย แล้วเดินลงจากรถม้าก่อน ด้านนอกมีแสงแดดเจิดจ้าพอเดินออกมาจากรถม้าที่มืดสลัว เขารีตาลงเล็กน้อยเพื่อปรับให้เข้ากับแสง ขณะเดียวกันก็สังเกตสถานการณ์รอบด้านอย่างรวดเร็ว สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าพวกเขาคือหุบเขา สองข้างทางเป็นหน้าผาสูงชัน ในเวลานี้พวกเขาอยู่ในทางเดินกว้างระหว่างกำแพงหิน หุบเขาทอดยาวออกไปด้านหน้า และสามารถมองเห็นพืชเขียวชอุ่มที่เติบโตบนหน้าผาทั้งสองด้าน กลิ่นอายพลังแห่งชีวิตที่นี่เข้มข้นมาก แต่ไม่ใช่สถานะที่แยกจากกันในศาลบรรพบุรุษ แต่หลอมรวมเข้าด้วยกัน มันเหมือนกับกลิ่นอายแห่งชีวิตในเมืองเคเรยีแต่เข้มข้นกว่าเล็กน้อย ในเวลานี้มีรถม้าสิบกว่าคันมารวมตัวกันในหุบเขา มีผู้เข้าร่วมที่มีรูปร่างแตกต่างกัน แต่ทุกคนในชุดคลุมสีดำ และใส่หมวกกันใบหน้าสีดำกำลังลงมาจากรถม้า สหายมารวมตัวกันอยู่ด้านหลังถังซานอย่างเป็นธรรมชาติ พวกเขาพบว่าไม่มีผู้ควบคุมบนรถม้า ราวกับว่ามีเฉพาะพวกเขาเท่านั้นที่มาถึงที่นี่ มีสัตว์ประหลาดทั้งสองตัว มีรูปร่างสูงใหญ่ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรกำลังเฝ้าอยู่ด้านหน้า เหตุผลที่พวกเขาแยกแยะความแตกต่าง ระหว่างพวกเขากับผู้เข้าร่วมคนอื่นได้ก็เพราะ แม้ว่าเสื้อผ้าของพวกเขาจะเป็นสีดำและสวมหมวกคลุมศีรษะ แต่บนเสื้อผ้าของพวกเขามีลวดลายสีแดง พวกคุณแต่ละคนได้รับป้ายของตัวเอง โปรดจำไว้และสวมป้ายให้ดี เมื่อออกมาถ้าไม่แสดงป้ายของตัวเองเพื่อตรวจสอบร่างกายที่แท้จริงก็จะถูกฆ่า ชายชุดดำลายแดงกล่าวอย่างเย็นชา ป้ายทะเบียนอยู่กับเสื้อผ้า ถังซานและพวกห้าคนย่อมมีเช่นกัน หมายเลขของพวกเขาคือตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ป้ายเหล่านี้เกี่ยวข้องกับการเดิมพันแบบทีมในโคลอสเซียม หลังจากออกจากสวนนรกแล้ว จะต้องส่งป้ายหมายเลขออกก่อนเพื่อตรวจสอบลำดับ และจะต้องตรวจสอบร่างกายที่แท้จริง การต่อสู้แบบทีมของศาลบรรพบุรุษต้องมีการรับประกัน เบื้องหลังทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทุกคนต้องมีผู้ค้ำประกัน และจะต้องวางเงินมัดจำเป็นจำนวนมาก เมื่อกองทัพถูกปลดประจำการเงินมัดจำจะไม่ได้คืน แต่กองกำลังที่อยู่เบื้องหลังของการค้ำประกัน เพื่อยอมเข้าสู่การต่อสู้แบบทีมจึงมีมากมาย มันก็เหมือนกับการเดิมพันม้า เพื่อให้ทีมของตัวเองได้รับประกันเข้ามา เพราะการทำความคุ้นเคยกับสถานการณ์ของพวกเขาย่อมเป็นประโยชน์อย่างมากในการเดิมพัน นอกจากนี้เมื่อทีมของผู้ค้ำประกันสามารถมีชีวิตอยู่ได้ในที่สุดผู้ค้ำประกันจะได้รับรางวัลที่เทียบเท่ากับหลักประกันหลายเท่า อย่างไรก็ตามมีกองกำลังจำนวนมากที่เต็มใจที่จะรับประกันแต่มันยากที่จะหาผู้เข้าร่วมต่อสู้ที่เหมาะสม ถังซานแขวนป้ายของตัวเองไว้ตรงหน้าอกด้านซ้ายพวกเขาทั้งห้าคนเป็นทีมเดียวกัน ส่วนใครจะแขวนป้ายหมายเลขเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญแขวนป้ายที่มีหมายเลข และง่ายต่อการระบุเพื่อนร่วมทีมของพวกเขาแน่นอนว่านี่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง หากตอนที่พวกเขาเข้าไปหากเพื่อนร่วมทีมของเขาถูกสังหารและป้ายถูกปล้น การปลอมตัวเพื่อแทนที่ฝ่ายตรงข้ามคนอื่นๆก็ใช่ว่าจะไม่มี ชายชุดดำลายแดงชี้ไปยังส่วนลึกของทางเดินข้างหน้า ทางเดินตรงไปข้างหน้าทิวทัศน์ที่อยู่ไกลออกไปค่อนข้างเป็นภาพลวงตา ให้ความรู้สึกกดดันอย่างมองไม่เห็นอย่างไรเสียสถานที่แห่งนี้ก็มีชื่อว่าสวนนรก ผู้เข้าแข่งขันกลุ่มอื่นๆเริ่มเดินลึกเข้าไปแล้วการที่ได้มาที่นี่ย่อมรู้กฎอย่างชัดเจน ห้ามต่อสู้กันก่อนเข้าไปในสวนนรกเป็นอันขาดมิเช่นนั้นจะถูกประหารชีวิตโดยตรง ถังซานและพรรคพวกเดินตามคู่ต่อสู้คนอื่นๆไปข้างหน้าหลังจากก้าวออกไปร้อยเมตร ก็มีเสียงครวญครางแปลกประหลาดดังออกมาจากฟากฟ้า เสียงเหล่านี้ดูเหมือนจะมีพลังเวทที่แปลกประหลาดทำให้ผู้คนสับสน ถังซานสังเกตเห็นความผิดปกติในครั้งแรกขณะเดียวกันก็พบว่า พลังจิตของตนภายใต้อิทธิพลของสำนวนคำพูดเหล่านี้ดูเหมือนจะเชื่องช้าลงความคิดก็ช้าลงตามไปด้วย เขาไม่ได้ไปต่อสู้กับมันไม่ต้องสงสัยเลยว่าทางเข้าสวนนรก มีผู้แข็งแกร่งจากตำหนักศาลบรรพบุรุษที่เข้ามาสังเกตการณ์ทั้งหมดด้วยอย่างแน่นอน หากในเวลานี้เขาใช้จิตสำนึกของเขาเพื่อฟื้นฟูสติของเขามันก็จะชัดเจนเกินไป เขาเดินไปข้างหน้าอีกประมาณสิบนาทีไม่รู้ว่าเดินไปได้ไกลแค่ไหนจู่ๆข้างหน้าก็เปิดออกรางๆถังซานรู้สึกว่าพวกเขาเดินผ่านประตูใหญ่บานหนึ่งด้านหลังประตูใหญ่เป็นโลกใบใหม่เอี่ยม มันเป็นโลกที่มหัศจรรย์มากแสงและเงาที่แปลกประหลาดไหลผ่านอากาศ ทิวทัศน์ที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่ชัดเจนและให้ความรู้สึกเหมือนแปลกประหลาดมาก หากมองแสงและเงานั้นอย่างละเอียดจะรู้สึกได้ว่าเหมือนกำลังจมดิ่งลงสู่ห้วงนิทรา ในตอนนั้นเองป้ายที่หน้าอกของเขากลายเป็นร้อนเผาทำให้ผู้เข้าร่วมสวนนรกคนอื่นๆถูกกระตุ้นและตื่นจากภวังค์ ถังซานพบว่าป้ายหมายเลขบนหน้าอกของผู้เข้าร่วมในทีมต่างๆเปล่งแสงที่แตกต่างกัน บนป้ายห้าใบของทีมเช็คของพวกเขาก็เปล่งแสงสีเขียวอ่อนออกมาเช่นกัน ในวินาทีถัดมาโลกแห่งแสงและเงาที่แปลกประหลาดที่อยู่ตรงหน้าดูเหมือนจะบิดเบี้ยวอย่างรุนแรง ถังซานรู้สึกถึงการหมุนของสวรรค์และปฐพีราวกับว่าเขาถูกอะไรบางอย่างกลืนกินไปรอบๆสภาพแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงอันที่จริงมันเป็นพื้นที่ที่แยกจากกันต่างหากและแยกจากระนาบเดียวกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลังใจ